รอบนี้คนพูดถึงเรื่องทุนเทาเยอะมาก และเงินมันจะเยอะมาก และหลายพรรคการเมืองดังนั้นการจ่ายเนี่ยน่าจะจ่ายมากกว่าสมัยก่อนสมัยก่อนอาจจะจ่าย
ใช่
ห้าร้อย เดี๋ยวนี้อาจจะเป็นพันสองพันเรื่องทุนเทาเนี่ยเราต้องยอมรับว่าแหล่งสแกมเมอร์มันเป็นแหล่งใหญ่ที่อยู่ในย่านอาเซียนเรานะไม่ว่าโอเคพม่าอาจจะแถวเคเคพาร์คเชเวกโกเนี่ยถูกจีนเขาโจมตีหมดเรียบร้อยลาวก็ยังมีพื้นที่อยู่บางส่วนนะที่มีปัญหาเรื่องนี้
ใช่
รวมทั้งเป็นแหล่งที่อ้างว่าเป็นการขุดบิตคอยน์แต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นการ scam พวกคริปโตรวมทั้งเขมรแต่ขณะนี้เขมรเท่าที่ทราบกองทัพก็โจมตีไปหลายจุดเหมือนกันแต่การฟอกเงินหลักมันมาอยู่ที่ประเทศไทยและผมอ่านรายงานชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากเป็นรายงานของ ของนักสอบสวนต่างประเทศก็คือทอมไลท์ที่เพิ่งออกมาเมื่อไม่นานเนี่ยคือเขาก็ยืนยันแล้วว่าในประเทศไทยเนี่ยมีการตั้งศูนย์ในการซื้อขายคริปโตซื้อขายเงินดิจิทัลแล้วขณะเดียวกันก็มีการไอ้พวกนี้ก็ไปเทคโอเวอร์บริษัทที่ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์พูดง่ายคือมันไปทำ scam พวกคริปโตมาได้ scam ผลประโยชน์ต่างๆมาได้มันไม่สามารถจะ declare ที่มาของเงินได้ก็หาวิธีการเข้าไปในซื้อขายพวกเหรียญดิจิทัลซื้อขายคริปโตซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์หรือหลายๆอย่างหลายๆมิติที่เกิดขึ้นและพวกนี้ก็ต้องมาอุดนักการเมืองเพราะนักการเมืองไทยก็มีผลประโยชน์พวกสีเทาเยอะอยู่แล้วงั้นผมถึงย้ำเลยว่ารอบนี้น่ากลัวแต่ขอให้พี่น้องคิดดีๆคิดให้รอบคอบ